องค์ต่อมาครับคือพระปิดตานนทบุรีครับ หลวงปู่เอี่ยมครับสายหลวงปู่เอี่ยมวัด Saphan Sung ครับสำหรับพระปิดตาองค์นี้นะครับจะเป็นของวัดอินทารามนะครับ พระอาจารย์ผันวัดอินทาราม รุ่นบูรณะอุโบสถปี2563นะครับ จะให้ชมครับเพราะว่า พระปิดตาสายนนทบุรีเนี่ย ผมลองส่องดูเนื้อหาเนี่ย ไม่ได้ชุบลักเนี่ย เนื้อหาพระเนี่ย จะคล้ายนะครับคล้ายกับสมเด็จวัดระฆังเลย เนื้อหาจะมีความคล้ายกับสมเด็จวัดระฆังเนื้อหาจัดจ้านมาก ผมเชื่อว่าเมื่อพระ เก่าได้อายุแล้วก็ แห้งมากๆนะครับ เนื้อพระเนี่ยจะสวยมาก สำหรับพระปิดตา สายหลวงปู่เอี่ยมวัด Saphan Sung นะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยๆซูมให้เพื่อนๆชมกันนะครับ มาครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆนะครับ ก็จะได้เห็นเนื้อหา ที่ชัดเจนมากขึ้นนะครับ ว่ามีความ เนื้อหานี่มีความจัดจ้านมาก หากชุบลักเนี่ยเราอาจจะมองไม่เห็นเนื้อหาด้านในนะครับ ของสายวัด Saphan Sung นะครับพระปิดตา รูปทรงจะเป็นรูปทรง ชะลูดนะครับ ดูยาว รายละเอียดนิ้วมือนิ้วเท้าเนี่ยก็จะไม่ ได้ใส่รายละเอียดมากครับแต่ทำให้ดูรู้ว่าเป็นพระปิดตานะครับ หากเพื่อนๆได้ส่องหรือได้ชมใกล้ๆเนี่ย จะเห็นเลยว่ามีมวลสารมากมาย ที่ทางวัดเนี่ย ได้จัดสร้างแล้วก็จัดทำขึ้นมานะครับ มีความคล้ายกับสมเด็จ วัดระฆังหรือสมเด็จบางพรมหลายๆรุ่นนะครับ เป็นพระปิดตาอีกรุ่นหนึ่งครับที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆ หากมีโอกาส ลองเช่าหาดูครับ เป็นพระปิดตาอีกรุ่นหนึ่งครับที่ น่านำมาสะสมและบูชาครับ